แต่ตัวนี้จะออกทางขวานะครับเอาปอค่อยๆข้อออกนะครับ มีสองตัวนะครับออกทางขวานะครับ เอาตัวประกบผานนะครับ ใส่ลงไปครับ ตัวประกบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักอยู่ผู้จุกคนครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเรา channel แฮมเมเดิมเหมือนเก่านะครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนผานพรวน รถไถนาครับนี่ผานพรวน นะครับเปิ้นมีความบางแล้วครับความบางความน้อยแล้วนะครับบ่ใหญ่แล้วนะครับเปลี่ยนผานพรวนจะเปลี่ยนสองสองใบหน้านี่นะครับ นี่เขาถอดออกจากรถมาแล้วนะครับถอดออกจากรถก็บ่ยากครับจะมีน็อตสี่ตัวนะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับตัวนี้จะไปยืดกับคานรถนะครับนะครับเดี๋ยวไปพอตีคานรถนะครับนี่ครับตียืดกับคานรถนะครับ นะครับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้เอาถอดออกสี่ตัวแล้วก็เอารถออกมานะครับเอารถออกมาเก็บไว้ที่นะครับหน้าตัวได้นะครับเดี๋ยวจะบอกเทคนิคดีๆในการเปลี่ยนผานพรวนรถไถนะครับเพราะว่าจะเป็นรถไถน้อยรถไถใหญ่ เนี่ยไม่เดียวกันหมดเลยนะครับหลังจากที่เขาถอดชุดผานออกมาแล้วนี่นะครับนี่เป็นชุดผานพรวนนะครับตัวนี้เป็นตัวยืดกับโค้งผานนะครับติดที่รถนะครับเอาถอดน็อตออกมาแล้วก็จะเหลือผานพรวนเป็นลักษณะจีนะครับจะมี น็อตใหญ่นะครับ น็อตยึดกับแกนผานพรวนนะครับ จะมีสลักอยู่นะครับเอาสลักออกก่อนแล้วก็จะมีน็อตยึดนะครับนี่ครับเอาสลักออกก่อนนะครับเป็นน็อตตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับหลังจากตีสลักออกแล้วนะครับหมุนออกแล้วครับตัวนี้ก็เป็นเกลียวปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจะมีตัวไหนนี่นะครับจะเป็นเกลียวพิเศษนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ค่อยพอนะครับนี่เป็นจระบีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่า ในคลิปก่อนผมได้ทำคลิปเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลไปนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปพอได้นะครับแต่คลิปนั้นจะพากเป็นภาษากลางนะครับภาษาไทยเพื่อความเข้าใจในกัน ทุกคนนะครับแต่วันนี้เป็นภาษาเมืองนะครับภาษาเมืองเหนือครับก็เข้าใจกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลครับ จะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับเอาครับเอาน็อตออกก่อนเนอะครับ นะครับหลังจากเอาน็อตออกแล้วนะครับ นี่ครับถอดออกมาครับตัวนี้จะมีลูกปืนอยู่ตรงไหนนะครับลูกปืนอ่าแหมแหมด้านนะครับ แหมด้านก็มีลูกปืนตัวนี้เป็นซีลกันน้ำนะครับ กันน้ำกันฝุ่นครับลูกปืนจะมีสองตลับนะครับถ้าปอไปพี่น้องเป็นลูกปืนก็ถอดแกะตัวนี้ได้นะครับ ถ้ามีน้ำเข้ามีอย่างเข้าก็ จระบีจะเป็นสี เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีกาแฟทีนี้ปกตินะครับหัวเป็นไหมครับนะครับตัวนี้นะครับคือเป็นน็อตตัวพิเศษนะครับเดี๋ยวจะ แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ถอดนะครับนะครับหลังจากถอดนี่แล้วครับตัวนี้เป็นตัวประกบตรงไหนไปได้นะครับกัน กันขี้ดินเขาหาซีลนะครับอ้าวดึงออกเลยครับค่อยๆดึงออกนะครับดึงจ้าๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมครับดึงออกเลยครับผมไม่อย่างนักครับเอาหงายไว้นี่ก่อนนี่นี่กันขี้ดินกันกันฝุ่นเข้าหาซีลนะครับซีลตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะขอบลักษณะเจนะครับ กันขี้ฝุ่นกันดินกันเศษไม้เศษหินนะครับ เข้าหาซีลนะครับ อ่าตัวนี้เขาจะถอดแล้วนะครับเอาเขาจะเอาดินออกก่อนครับแค่แค่ดินออกก่อนนอกครับ นี่ครับขั้นตอนต่อมาครับพ่อแม่พี่น้องครับเราจะมาถอดน็อตประกบผานนะครับนี่เรียกว่าน็อตประกบผานนะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับบางครั้งอาจจะเป็นขี้ดินขี้ดินขี้เปื้อติดนี่นะครับบางคนอาจจะว่ามีตัวเดียวจ้ะครับมีสองตัวนะครับ ตัวนอกนี่เป็นตัวประกบเพื่อไม่ให้น็อตตัวไหนนี่ขยับนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวประกบผานนะครับนี่ก็ผานตัวนี้ก็เป็นตัวประกบระหว่างผานนะครับ นี่สำคัญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบางคนอาจจะบ่ฮู้ อาจจะขายเป็นเกี่ยวปกตินะครับแต่นี่ เวลาเข้าจะเข้าทางซ้ายนะครับหมุน หมุนทวนนาฬิกานะครับเวลาออกจะออกทางขวาครับจะบ่เหมือนเกี่ยวปกติทั่วไปนะครับยังเกี่ยวทางนอกเนี่ยนะครับถ้าออกออกทางซ้ายนะครับเกี่ยวปกติเข้าข้อทางขวา แต่ตรงนี้จะออกทางขวานะครับเอาปอค่อยๆข้อออกนะครับตะกี้ข้อออกให้กำนะครับ มีส่งตัวนะครับออกทางขวานะครับ นี่ครับเอาปอหมุนออกมาเลยนี่ครับค่อยๆหมุนนะครับนี่ครับ หมุนออกมาทางขวาเนอะครับบ่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออย่างนะครับ ทุกแบบไม่เดียวกับหมดครับบ่ว่าผ่านน้อยผ่านใหญ่นะครับ นะครับหมุนออกทางขวา ตัวนี้เป็นตัวประกบนะครับเอาปอกไงก่อน นะครับเป็นตัวประกบประกบทางนอกเพื่อบ่ให้นอกตัวไหนนี่ขยับนะครับเป็นตัวบังคับไว้อ่ะนี่ก็ออกทางขวาเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นน็อตประกบผานเลยครับ ถ้าเป็นรถ ติดกันใหญ่ๆก็ใจเล็กใหญ่ๆนะครับนี่ครับออกมาแล้วครับหมุนออกทางขวาเนอะผมไปพี่น้องครับ นี่ก็เป็นผานพวนเพราะว่าจะเป็นผานพวนรถใหญ่รถน้อยเหมือนเดียวกันหมดนะครับเกี่ยวตัวนี้นะครับนี่ครับพอครับ เอาปอกำโชว์พอแล้วเอากำสองข้างเลย อ่านี่ครับเป็นตัวประกบนะครับเอาวางไว้นี่ก่อน อ่าเดี๋ยวเขาจะได้เอาผานออกนะครับผมจะเปลี่ยนผาน ส่งใบหน้านี่นะครับแต่สามใบหลังนี่ยังจะได้อยู่นะครับเอาข้อข้อเอาข้อข้อเลย อ้าวพอนะครับตรงนี้เป็นกัวประกบผานครับปอดึงเอาเลยครับ นี่ครับก็ออกเทเลซินเทเลซินให้ผมแม่พี่น้องได้พอนะครับเอาวางไปก่อน อ่าครับดึงผานออกเลยครับ อ่าดึงผานออกมาครับนี่ผานใบนี้วางไว้ก่อนครับนี่ครับเขาจะเปลี่ยนออกนะครับตัวนี้เป็นตัวประกบตรงกลางนะครับดึงออกเลยครับ ผมมีอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับเมื่อเราดึงมาก็ตั้งไปก่อนเขาจะทำความสะอาดแล้วก็ใส่นะครับเอาผานใบที่สอง นี่นะครับ ออกมาเลย นี่ครับจะเปลี่ยนอยู่สองใบตัวเอครับ นี่ครับใบนี้กับใบนี้ครับจะเปลี่ยนออกนะครับ ส่วนสามใบหลังนี่ยังจะได้อยู่นะครับ ผมก็จะบอกเปลี่ยนเตียนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องจะเปลี่ยนถึงหมดนะครับ ก็ถอดออกมานะครับตัวนี้ก็ถอดได้ ดึงออกมานี่ก็ถอดได้ดึงออกมานี่ก็ถอดได้ดึงออกมาครับ แล้วก็จะเหลือประกบอยู่ตั้งหลังก็มาก็เอามาใส่เหมือนเดิมครับทำความสะอาดสะอาดขี้ฝุ่นขี้เปื้อออกเหี่ยแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับ ไม่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถทำตามได้นะครับคลิปนี้จะยาวน้อยหนึ่งนะครับเพื่อความละเอียดในการตีให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องครับบางคนรู้แล้วก็บ่ดราม่าเน้อครับ นะครับเดี๋ยวจะได้ก็ได้ผ่านไมค์มาครับผมจะประกอบให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันเน้อครับเดี๋ยวทำความสะอาดขี้ฝุ่นขี้อย่างเรียบร้อยหมดก่อนนะครับ ก็ประกอบเน้อครับ ครับผมแม่พี่น้องครับหลังจากที่เราได้ใบผานมาแล้วนะครับแล้วผมได้ลื้อนี่ออกหมดเลยนะครับลื้อผานออกทุกทุกใบเลยนะครับเดี๋ยวจะประกอบใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับตัวนี้ก็เป็นแกนผานนะครับเป็นผานพวนนะครับของผมในใจขนาดสาวนิ้วนะครับ ว่าเป็นรถขนาดเล็กสาวแรง หัวใจอยู่ ขนาดสาวนิ้วนะครับเดี๋ยวจะประกอบให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้มาเปลี่ยนรถของพ่อแม่พี่น้องเองนะครับว่าจะเป็นรถขนาดสาวแรงสามสิบแรงสามสิบห้าแรงสามสิบหกแรง จนถึงสี่สิบแรงห้าสิบแรงนะครับลักษณะการเปลี่ยนผานก็ เหมือนเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพียงแต่ว่ารถใหญ่ขึ้นไปก็จะมีน้ำหนักหนักขึ้นนะครับก็ต้องช่วยกันสองคนนะครับแต่นี่ผมก็ช่วยกันสองคนนะครับอ่ะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีประกอบผานนี่จะเป็นจะไงครับบ่ยากครับ พอคลิปให้จบเนอะครับ อ่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาช่วยกันประกอบผานเขานี่เรียกว่าแกนผานนะครับแกนใบผานพรวนนะครับเอาครับ เราก็จะใส่ใบผานก่อนเลยนะครับนายกใบผานใส่เลยครับ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอา ใบผานลงไปเอาตัวประกบผานนะครับ ใส่ลงไปครับ ตัวประกบระหว่างผานนะครับเอา ใบผานใบที่สองใส่ลงไปแล้วครับ เอา นี่ครับถ้าเป็นรถ รถแหงสูงๆนะครับก็ต้องช่วยกันหลายคนนะครับ นี่เป็นรถน้อยก็ยังช่วยกันสองคนนะครับ รถยี่สิบสองแรง ยี่สิบแรงนะครับใจสาวสองนิ้วได้ครับ ใส่ใบผานลงไปเลยนะครับ ตัวประกบผานครับใส่ลงไปเลย นี่ครับ เอาใบผานใส่ลงไปครับ ตัวประกบผานครับใส่ลงไปเลย นี่ครับ เอาใบผาน ใส่ลงไปครับเอา นี่ใบยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอา ตัวประกบผานใส่ลงไปเลยครับ ประกบผานลงไปแล้วครับ อ้าวนี่ใส่น็อตลงไปแล้วครับ น็อตตัวที่ผมทอดดูนะครับเป็นเกลียวไส้นะครับผมแม่พี่น้องอาจจะประหันนะครับ เดี๋ยวขันตึงมือแล้วผมจะเอานอนลงแล้วนะครับ ตัวนี้นอนลงมาได้ด้วยนะครับ ต้องขันน็อตประกบก่อนนะครับ น็อตประกบเดี๋ยวทอพอ ทอทั้งพอนะครับครั้งแรกนะครับตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาเกี่ยวเอาทางขวานะครับตอนเอาเข้าหอเข้าทางซ้ายนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่เราได้ประกอบผานก็มีลักษณะหน้าตาเป็นจี้นะครับผมซื้อมาสองใบนะครับ แล้วก็มาใจก็ ผานใบเก่าสามใบนะครับ ตะกี้ขันน็อตประกบตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับเกี่ยวเข้าทางซ้ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับสีทำความสะอาดครับเดี๋ยวจะ ใจตัวประกบตัวนอกนะครับ ล่างเกี่ยวเลยครับเพื่อจะได้เข้าง่ายๆนะครับ อ้าวเอาประกบเข้าไปเลยครับ เป็นเกี่ยวซ้ายเนอะพ่อแม่พี่น้องครับอ้าวเข้าไปแล้วครับ นะครับเข้าเข้าทางซ้ายนะครับเหมือนกันทุก ทุกรุ่นเลยนะครับใบผานพวนนี่นะครับตัวนี้จะมีสองตัวเนอะครับ ถ้ามีขี้ดินจับมีขี้ดินก็นะครับบางคนอาจจะว่าไม่ตัวเดียวนะครับก็เอาขี้ดินออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาขันออกนะครับ อ้าวบังคับเข้าไปเลยครับบังคับตัวไหนก่อนนะครับ นะครับเกี่ยวทางซ้ายนะครับ หลังจากที่เขาขันตัวไหน แน่นนี้นะครับเอาก็มาล็อกตัวนอกนะครับตัวนอกเกี่ยวไส้เหมือนกันนะครับเอา ใจสกัดต่อเฮือแน่นๆไปเลยนะครับ นะครับ นะครับหลังจากที่เขาล็อกเรียบร้อยนะครับตอนนี้เขาก็ใส่ประกบกันฝุ่นเข้าซีนนะครับเอาตัวประกบครับ ใส่ลูกปืนมาเลยครับตัวยึดลูกปืนแล้วก็ตัวยึดคานนะครับจะมีลูกปืนอยู่ไหนนะครับเอาด้านซีนเข้าใส่ลงไปเลยนะครับตัวนี้เป็นกัวประกบเมื่อที่ฝุ่นเข้าหาซีนนะครับอ้าวครับ นะครับหลังจากนั้นก็เอาน็อตเข้าใส่เลยนะครับน็อตตัวนี้ก็เป็นเกลียวขวานะครับเข้าขวาปกตินะครับครับหมุนเข้าไปทางขวาปกติ เนี่ยพอก่อนที่เขาจะ ใส่น็อตเข้าเขาพอหูสลักนะครับพอหูสลักมันอยู่สื่อไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่สลักง่ายนะครับ นี่หูสลักอยู่ซ้ายขวา นะครับหมุนเข้าไปเลย นะครับใส่น็อตไปแล้วเดี๋ยวก็ใส่สลักนะครับ นะครับ ใส่สลักมาครับนะครับหลังจากที่ใส่สลักแล้วนะครับก็ใส่ฝาปิดครับ ฝาปิดก็เกี่ยวขวาเหมือนเดิมเนะครับเกี่ยวปกตินะครับ อ่าหมุนเข้าไปครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับฝานี้ครับ อ่าครับหมุนเกี่ยวปกติเนะครับ ไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะได้ใส่กับขานนะครับเดี๋ยวถ้าเขาใส่ขานแล้วเขาก็มาหมุนให้รอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าพอก่อนเดี๋ยวใส่ขานก่อนเนาะเดี๋ยวก็มาหมุนครับ นะครับเดี๋ยวไปเอารถมานะครับถอยรถขอยึดน็อตตัวนี้นะครับใส่กับขานขานผ่านเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวรอรถนะครับไปพี่น้องครับ อ้าวถอยมาเลย ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่เราได้ประกอบชุดใบผานเข้ากับโค้งผานนะครับก็มีน็อตสี่ตัวนะครับ นะครับยึดน็อตหนึ่งตัว สองตัว สามตัวสี่ตัวนี่ครับยึดน็อตแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวยึดน็อตเสร็จแล้วเราก็จะมายึดนี่ครับขันฝาปิดลูกปืน รอบนะครับ เมื่อตะกี้ ยังขันมาแน่นเลยนะครับจะไปลืมนะครับฝาปิดลูกปืนนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาก็ขันน็อตทั้งแน่นๆก่อนเนอะครับผมไปน้องครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็พอแหมรอบนึงนะครับว่าจะเป็นจะได้นะครับ ครับก็ขันน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตยึดผานพรวนติดกับโค้งผานนะครับน็อตหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวิธีเปลี่ยนผานพรวน ว่าจะเป็นรถรุ่นสิบแปดแรงสาวแรงสหกแรงสามสิบหกสามสิบสี่แรงสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบแรงนะครับเปลี่ยนเหมือนเดียวกันหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องที่มีรถไถว่าเป็นรถไถน้อยรถไถใหญ่ก็สามารถซื้อผ่านแล้วมาเปลี่ยนเองเลยครับบ่ยากครับดูคลิปนี้แล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับถ้าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ก็ใจคนช่วยสองคนสามคนก็ช่วยกันไปนะครับประหยัดกาไปให้คนอื่นเปลี่ยนให้นะครับ นะครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คู่กับคุณเนอร์ครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนอร์ครับ พบกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ